สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยสบายๆกันนะคะ เจาะดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2568 อิงจากคำพยากรณ์ของอ.ฝน อรอัญญานะคะ
ครับผม
เราจะมาแบบสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องที่หลายคนน่าจะรอฟังคือ โชคลาภแล้วก็เลขนำโชคค่ะ
ใช่ครับ มาดูกันว่าภาพรวมเดือนนี้เป็นยังไง มีสัญญาณอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับแต่ละราศีบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภนี่แหละครับ ที่ดูจะเด่นในหลายราศีเลยจากข้อมูลที่เรามี
งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ ที่ราศีแรก ราศีเมษค่ะ 13 เมษาถึง 13 พฤษภาคม ข้อมูลบอกว่า การงานอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
ครับ การงานอาจมีติดขัดบ้าง แต่ว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยกลับมีมุมที่น่าสนใจ
ยังไงคะ
คือมีเกณฑ์ได้โชคจากคนรัก หรืออาจจะเป็นลาภลอยแบบไม่คาดฝันก็ได้ครับ
อ๋อ ดีจัง
ส่วนเลขนำโชคที่อ.ฝนให้จับตาสำหรับชาวเมษนะครับ ก็มี 6 5 9 1 4 แล้วก็ 0
6 5 9 1 4 0 นะคะ
ครับ แต่ก็มีคำแนะนำเรื่องสุขภาพนิดหน่อย ให้ระวังเรื่องลำไส้ ความเครียด หรือภูมิแพ้ด้วยครับ
ค่ะ ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ต่อมาเป็นราศีพฤษภค่ะ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ราศีนี้การงานดูจะสวนทางกับเมษเลย คือดูดีมีผู้ใหญ่สนับสนุน
ใช่ครับ การงานดีเลยผู้ใหญ่หนุน แต่การเงินเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง
หรอคะ ระวังเรื่องอะไรเอ่ย
มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงิน <laughs> ต้องใจแข็งไว้นิดนึงครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนโชคลาภคำทำนายชี้ไปที่เอกที่บ้านหรือว่าเลขทะเบียนรถยนต์ครับ
อืม ก้อยตัวเลย
ครับ เลขโชคของพฤษภคือ 160781
160781
ครับผม ส่วนเรื่องความรักอาจจะต้องหาเวลาให้กันมากขึ้นหน่อยทั้งคนโสดคนมีคู่นะครับช่วงนี้
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ต่อไปราศีเมถุน 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม อันนี้เรื่องงานอาจจะยังต้องลุ้นๆหน่อยไหมคะ
งานอาจจะยังไม่เข้าเป้าเท่าที่หวังไว้นะครับ แล้วก็การเงินก็มีรายจ่ายรออยู่เหมือนกัน อาจจะเกี่ยวกับบ้านหรือรถยนต์
อืม
แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือคำทำนายบอกว่า ชาวเมถุนช่วงนี้แบบว่าฝันแม่นเป็นพิเศษ
จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีโชคจากเลขทะเบียนรถหรือเลขที่บ้านได้ด้วย ตัวเลขที่อ.ฝนให้มาคือ 5 8 4 9 7 0
584970 นะคะ ฝันแม่นด้วยน่าสนใจมาก
ครับ สุขภาพก็ระวังนิดนึงครับ พวกไข้หวัดไอเจ็บคออะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ ต่อมาราศีกรกฎ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ราศีนี้ดูเหมือนจะดีเลยนะคะ การงานเด่นการเงินก็ดี
ใช่ครับ การงานดี การเงินนี่ไหลมาเทมาเลย มีเกณฑ์ได้มรดกหรือผู้ใหญ่สนับสนุนด้วย
โห ดีจัง
แล้วเรื่องโชคลาภนี่เด่นมากๆครับ ตามข้อมูลคือฝันแม่นเป็นพิเศษเลย
อีกแล้วเหรอคะ ฝันแม่น
ครับ โชคอาจจะมาจากความฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถก็ได้ทั้งนั้น
อืม
ตัวเลขนำโชคคือ 294507 ครับผม
294507 น่าสนใจนะคะว่าเรื่องลางสังหรณ์ความฝันนี่เข้ามามีบทบาทกับหลายราศีเหมือนกันเดือนนี้
จริงครับ สังเกตเหมือนกันเลย ต่อกันที่ราศีสิงห์นะครับ 17 สิงหาถึง 16 กันยายน การงานนี่ก็ไปได้สวยเหมือนกัน
ครับ งานสำเร็จดี โดยเฉพาะถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามหรืออาหารเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ค่ะ
จะมีพวกใบแจ้งหนี้หรือเอกสารเก่าๆโผล่มาให้ต้องจ่าย แต่เรื่องโชคลาภนี่สวนทางกับรายจ่ายเลยครับ
อ้าวเหรอคะ เป็นยังไงคะ
คำทำนายบอกว่ามีเกณฑ์ได้โชคใหญ่เลยนะ โชคใหญ่ครับ ฝันแม่น ลางสังหรณ์ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วย ตัวเลขที่น่าสนใจคือ 9 4 1 3 2 6
941326 โชคใหญ่ต้องลุ้นเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ราศีต่อไปราศีกันค่ะ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูเหมือนโชคจะเด่นหลายราศีจริง ๆ นะคะ การนี่ก็การงานสำเร็จ การเงินดี แถมมีดวงเสี่ยงโชคด้วย
ใช่เลยครับ การงานมีคนช่วยเหลือ การเงินดีมีรายได้หลายทาง แล้วก็มีดวงเสี่ยงโชค โชคเนี่ยอาจจะมาจากความฝัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจเป็นโชคจากมรดกก็ได้ครับ
อืม
ตัวเลขที่ออกฝนเน้นคือ 9 3 1 4 2 6
931426
ครับ แต่ด้านความรักอาจจะต้องประคับประคองกันนิดหนึ่งทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ครับ
ค่ะ ต้องใส่ใจกันหน่อยนะคะ มาที่ราศีตุลบ้างค่ะ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน มีเกณฑ์เปลี่ยนงานใหญ่เลยเหรอคะ อาจจะเกี่ยวกับต่างประเทศด้วย
ครับ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องงานค่อนข้างชัดเจน อาจจะเกี่ยวโยงกับต่างประเทศ การเงินก็ดีนะครับ มีโอกาสได้เงินก้อน
เงินก้อนนี้มาจากงานหรือว่าโชคลาภคะ
อาจจะทั้งสองทางเลยครับ เพราะคำทำนายบอกว่าช่วงนี้ฝันแม่น ลางสังหรณ์ดีเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ตัวเลขนำโชคของตุลคือ 7 1 5 8 4 2
715842 นะคะ ความรักคนโสดนี่เสน่ห์แรงแต่เลือกเยอะเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คนมีคู่ก็ระวังเรื่องหึงหวง เข้าใจผิดกันเล็กๆ น้อย
ค่ะ ต่อไปราศีพิจิกค่ะ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงานก้าวหน้าดีแต่การเงินนี้จ่ายออกเยอะเหมือนกัน
ๆ ครับ จ่ายเยอะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือมีผู้ใหญ่สนับสนุนเนี่ย ก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนเข้ามาชดเชยได้
อ๋อ ยังพอมีเข้ามา
ครับ ส่วนโชคลาภคำทำนายชี้ไปที่ผู้หญิงสูงอายุ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เลขเด่นคือ 493 085
493085 มาจากผู้หญิงสูงอายุ น่าสนใจค่ะ
ครับผม
ถัดมาราศีธนูค่ะ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม การงานอาจมีการเดินทางเกี่ยวกับต่างแดน แต่การเงินก็มีรายจ่ายเรื่องบ้าน รถ สุขภาพผู้ใหญ่
ครับ ส่วนแหล่งโชคลาภนี่คล้ายๆพิจิกเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ มาจากผู้หญิงสูงอายุหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค ตัวเลขที่น่าสนใจคือ 2 4 0 5 7 8
240578 นะคะสองราศีติดกันเลยที่มาจากผู้หญิงสูงอายุ
ใช่ครับ น่าสังเกตทีเดียว
ใกล้ครบแล้วค่ะ ราศีมังกร 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเหมือนกัน อาจจะดีขึ้นได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง
ครับ แล้วการเงินก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนด้วยเหมือนกัน
เงินก้อนนี่มาจากไหนคะมรดกหรือเสี่ยงโชค
เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ มรดกหรือการเสี่ยงโชค แล้วก็โชคยังอาจมาจากคนรัก ความฝันหรือการเดินทางด้วยครับ
โหหลายทางเลย
ครับ เลขทะเบียนรถก็มองข้ามไม่ได้ ตัวเลขที่อฝนให้ไว้คือ 7 2 8 5 0 5
728505 ค่ะ ต่อไปราศีกุมค่ะ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม การงานอาจต้องร่วมมือกับคนอื่น มีโปรเจกต์ใหม่
ครับ อาจจะต้องทำกับหุ้นส่วนโปรเจกต์ใหม่ มีเกณฑ์สำเร็จดี ได้การเงินนี่รายจ่ายค่อนข้างสูง รอเคลียร์บิลต่างๆ ครับ
ๆ แต่เรื่องโชคลาภเป็นยังไงคะ
โชคลาภก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ มาจากหลายทางมาก ทั้งผู้ใหญ่สูงอายุ คนอายุน้อยกว่า หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงเหรอคะ แปลกดีค่ะ
ครับ ตัวเลขที่ให้ไว้คือ 506143
506143 มาจากสัตว์เลี้ยงด้วย ต้องลองสังเกตดูนะคะ
ครับผม
ปิดท้ายกันที่ราศีมีนค่ะ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ราศีนี้การงานอาจจะยังไม่เป็นไปตามเป้าเท่าไหร่ ต้องระวังปัญหาในองค์กร การเงินก็รายจ่ายเยอะหน่อย
ครับ รายจ่ายอาจจะเยอะเรื่องบริวาร เรื่องหนี้สิน แต่ถึงจะมีรายจ่ายเยอะคำทำนายก็ยังบอกว่ามีโชคลาภเข้ามาช่วยครับ
อ๋อ ยังมีโชคอยู่
ครับ อาจมาจากเลขที่บ้านทะเบียนรถ ความฝัน หรือมีเกณฑ์ได้มรดกด้วยครับ ตัวเลขคือ 7 6 0 760142
760142
ครับ แถมคนมีคู่นี่มีลุ้นเรื่องทายาทเรื่องบุตรด้วยครับ
อ๋อค่ะ ครบทั้ง 12 ราศีแล้วนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมแล้วก็ไฮไลท์เด่นๆ เรื่องโชคลาภตัวเลขของเดือนกรกฎาคม 2568 จากคำพยากรณ์ของอฝนอรัญญานะคะ จะเห็นว่าหลายราศีมากๆเลยที่มีเรื่องโชคเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะจริงๆ ค่ะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลทั้งหมดเลยก็คือ แหล่งที่มาของโชคลาภที่อฝนพูดถึงเนี่ยมันหลากหลายมากเลยนะครับ มีทั้งสิ่งที่จับต้องได้ใกล้ตัวอย่างเลขทะเบียนรถ เลขที่บ้านอะไรแบบนี้ ไปจนถึงสิ่งที่ต้องอาศัย แบบว่าสัญชาตญาณ
ใช่ใช่ความฝันลางสังหรณ์
ครับ ความฝันลางสังหรณ์หรือแม้แต่บุคคลต่างๆ ผู้หญิงสูงอายุ คนรักสัตว์เลี้ยงก็ยังมี
จริงด้วยค่ะ
มันอาจจะชวนให้เราลองหันมาสังเกตสิ่งรอบๆตัว หรือฟังเสียงข้างในสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้นในเดือนนี้ก็ได้นะครับ